มาถ่าย MV มันมันมากแม่นะคะทุกคนจะสี่โมงแล้วยังไม่ได้ถ่ายสักซีน
ใครมีสังขยาเนี่ย เอาหนูไปจุ่มได้เลย อร่อยบอกเลย
เบรกดาวแตกครับ
เข้าใจคำว่าของจริงละ
ไม่ทันแล้วค่ะ
มันมากแม่ ครอบครัวโปแปง สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะ อยู่กับครอบครัวแปงทุกคนโบกมือหน่อยจ้า วันนี้เรามาทำเพลงเป็นเพลงชื่อว่ามั่นมากแม่ วันนี้จะมาดูเบื้องหลังนะคะ ซึ่งเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเราได้คนที่มา produce เพลงให้ก็คือ พี่หมวดแวนค่ะ โอ้โหหมวดแวนจังหวะเลยอะหมวดแวนจังหวะเลยอะ
สนุกจังโว้ย
เกรงพี่แวน แต่ว่าถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยคือจะพูดเพื่อให้หายเกรงเป็นคนเซลล์แล้วก็เป็นคนมั่น ใครคิดยังไงก็ช่าง อย่าบูลลี่อยากจะแจ้งให้ทราบ
อุ้ยได้เลยเนี่ย
เลิศ
เออ เหมือนซ้อมมาจากนี่
เป็นคนเซลล์แล้วก็เป็นคนมั่น ใครคิดยังไงก็ช่าง อย่าบูลลี่อยากจะแจ้งให้ทราบ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวได้โดนแม่ฟาด bang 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 chubby แต่ก็ยัง happy เดวไนแรงแรงแรงแดนกันไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนมงลงกันไป bang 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 chubby แต่ก็ยัง happy เดวไนแรงแรงแรง We have a life เวลาไม่เคยจะหลอกใครชีวิตมันก็ต้องใช้ Just be yourself เท่านั้น หนูต้องร้องเต็มหนูควรจะร้องเต็มใช่ไหมคะ
หลบเสียงก็ได้
Just be yourself เท่านั้นจะรออะไร อย่างนี้แทน
ได้ครับ
ได้โอเคค่ะ ให้มันไม่ได้หรือเปล่า นี่มันไม่ใช่หรือเปล่า ให้เธอได้รู้ มันมากแม่อุ้ยดีนะพี่แบม
เฮ้ยได้เลยนะ
อ่ะไปเดินกลับบ้านไปดูหมา
เดินกลับบ้านไป
มันมากแม่ฉันไม่ไหวเจ็บไม่ไหวหนึ่ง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 อีกไม่ไหวฟังไม่ไหวจบเต้นไม่ได้อ่ะเดิน
ซ้อมมานานแค่ไหนครับคุณแม่
วันเดียวค่ะ
แม่ว่าดี
แม่ว่าใช่สวยสับสับไปเลยค่ะลูก แม่ว่าดี แม่ว่าใช่สวยสับสับไปเลยค่ะลูก
โอเคครับ
เอาให้ปัง เอาให้ปัวสิบสิบสิบเก๋ very good อย่าหยุดสวยนะคะสาว หน้าร้อนต้องใส่เสื้อหนาว แม่ว่าดี แม่ว่าใช่
ใช่ต้องมันต้องพัน
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเลย พี่แวนเขามีวิธีให้มันออกมาแบบดีอยู่แล้วแล้วเนี่ยไม่รู้ไหมนี่แค่บ่ายโมงเอง You can't stop me now ให้เธอได้รู้ไว้ก่อน ฉันมันไม่ใช่คนเก่า
พอเท้าเอวแล้วได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮัลโหลค่ะคุณคะ ค่ะมาอยู่กับเจสสิก้าควีน TikTok ชื่อดังค่ะ ดังพังกรค่ะ วันนี้มาถ่าย MV มันมันมากแม่นะคะ ทุกคนถึงวันถ่าย MV แล้วมีนักแสดงประมาณแบบ รวมทีมงานประมาณสามสิบคน ก็วันนี้ถ่ายตั้งแต่บ่ายสามเริ่มถ่ายถึงตีสอง
เอ้า แต่ดิวไว้ดิวกูไว้หกโมงครึ่ง
เอามึงนั่งก่อน คุยกันใหม่ก่อน อันนี้ก็ช่างคนเดิมค่ะเกมมี่เมคอัพ เอาจริงนะตอนนี้ทุกคนยังไม่เห็นแม่เปิ้ลใช่ไหมแม่เปิ้ลกำลังตี flight กลับจากหาดใหญ่มาที่นี่แล้วพอถ่ายเสร็จตีสองก็คือถ่ายงานต่อต่อแล้วก็กลับไป เอาเป็นว่าทุกอย่างในวันนี้ที่เกิดขึ้นมันคือความมั่นที่มั่นเกินนึกออกปะ
มันมั่นมาก
มันจะมามันจะทำมันจะเอยแต่ว่าสงกรานต์ปีนี้ก็ก็หวังว่าเพลงเราจะเป็นที่รู้จักแล้วก็คนเอาไปเต้นใน TikTok เยอะๆเนาะเออฝากเต้นฝากติดตามอ้าวอีดอกก็มั่นไง
มันว่าปีนี้จะมีสงกรานต์
มั่นว่าปีนี้จะมีสงกรานต์แล้วก็มั่นว่าคนอาจจะเต้นท่าเต้นได้ด้วยเพราะอีดอกคนคิดท่านั่นน่ะอีดอก
ไหนโมเดลลองเต้นลองเต้นให้ดูหน่อยดิ
ตอนนี้เวลาบ่ายสองใช่ป่ะกูยังเต้นได้แค่สะบัดหัวกูยังทำท่าอยู่เลยเพราะว่า กัปตันอะไร กระบะยังไม่มาเลยจะซีนแรก มั่นมากแม่ตอนนี้จะสี่โมงแล้วยังไม่ได้ถ่ายสักซีนมั่นมากแม่
ตอนนี้สี่โมงแล้ว
หนักกว่า ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเครียดกันหมดเลย เริ่มแล้วทุกคนฉากแรกโดนคุมไปแล้ว
ไหนไหนโชว์ดิโชว์
เอาให้ปังเอาให้ปัง สวยนะคะสาว คุณทราบค่ะ ขอโทษค่ะ
อย่าบูลลี่อย่าแซงให้ตาเดี๋ยวเธอจะได้โดนแม่ฟาดเก็บปากคุณไว้ที่
ค่ะเรากำลังนั่งเฝ้าคุณเซเลบใช่ไหมคะ
ใช่เซเลบ
เซเลบ
ผู้ติดตามจะสองล้านแล้วค่ะ
จริงค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า MV นี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ งานนี้บอกเลยว่าทุ่มทุนมากๆ
เวลาตอนนี้นะคะ
หนึ่งทุ่มนะคะ เราเริ่มมาตั้งแต่บ่ายโมงปะใช่ใช่ ซึ่งวันนี้จะเสร็จกี่โมง ไม่รู้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง
ไปไปไปรัตนาไป นี่เข้าซีนตอนดึกแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะตอนกี่โมงแล้วหมอสนินหมอสนินกี่โมงแล้วคะหมอสนิน เวลาแล้ว จะเอา iPad ตั้งใจทำจะเอา iPad คะแนน
สรุปอีฟี่ได้ iPad ลุกแรกเลยจ้ะ
ไป
เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ใครมีสังขยาเนี่ย เอาหนูไปจุ่มได้เลย อร่อยบอกเลย
ต้องบอกนะคะว่า choreograph ของเพลงนี้ก็คือ
ไม่ใช่หนูค่ะ คุณนู้นค่ะคุณขวดทองค่ะ
เอ อีคะ เป็นยังไงบ้างคะ
แล้ว กูไม่ใช่เอ พร้อมนะ
เอาจริงปะเหมือนแม่เปิ้ลมากเมื่อกี้
เอาก็รูปไม่เป็นให้เหมือนใครให้เหมือนสมเออสมรักเหรอ ให้เหมือนสมชาย
สมรักคือใคร
ยอดหญิง
สมรักคือใคร
ก็คือตะเกียเต้น guideline ให้เหนื่อยกว่าบอกตรงเหนื่อยกว่าเต้นให้ตัวเอง เพราะว่าต้องเต้นให้แรงเต้นให้ช้า
จะร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ร้อนได้ ตอนนั้นก็อย่างที่บอกไปอ่ะเอาสั่งเอาขนมปังมาตอนนั้นหน้ายาแล้วแม่
ภาคคือแปงนี่ภาคคือแปง
เออเออ feel แบบเลดี้กาก้ากำลังเต้นหรือไม่ก็แบบว่าแบบเขาเรียกนิกกี้มินาจอะไรเงี้ยนั่นนั่น
นั่นนั่น
ผมแดงมองไกลๆนึกว่าลิซ่า
เอ้ยยากดีดี
นั่นนั่นนั่นเจนนี่หรือเปล่านะ
สองทุ่มยี่สิบเข้าใจคำว่าของจริงละ ตอนแรกมันยังแบบเออ ชิว
มาแล้วค่ะ คุณช่างแต่งหน้านะคะ
ๆ คนที่เบอร์กว่ากูน่าจะนี่
คุณแม่หวานเป็นไงบ้างคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
รู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเพื่อน ตัวน้อง ตัวแม่ของเพื่อน ตัวหลานของเพื่อนมากๆเพราะแบบเราเห็นกันมาตั้งแต่แบบเด็กอะเนาะ
เด็กเลยเหรอ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
แต่แบบว่าทุกคนมาไกลมาก เด็กก็เด็กอยู่
เราต้องติดตามชมใช่ไหม
ใช่ อันนี้ vlog ใคร
vlog แปง
อ๋อใช่เพราะให้ไป vlog แปงเราต้องแบบวู้กระตุ้วู
เป็นยังไงบ้างคะ
แปงไปเต้นเดี่ยวปะเนี่ย
เบรกดาวแตกครับ เบรกดาวแตกครับ เบรกดาวแตกครับ
เสียงใครว่าคะเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ กับกับตันไม่ต้องสลับตรงนี้
สลับสลับสลับ
ฉันหาเล็บเสื้อผ้ามา เกินสิบชุด
มึง
กูโดนกูโดนชมชุดเดียว ชุดแม่เปิ้ลมึงคิดว่าไง นี่ผู้กำกับชมกูชุดเดียว
จะตายแล้วครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วแม่
ทำทำอะไรไปแล้วบ้าง
นี่ที่ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ให้พูดจริงๆปะ
เอาจริงๆ
สามสิบ
กี่โมงแล้วกี่โมง
นี่อีกเจ็ดสิบนี่พอจะมีใครว่างมาถ่ายแทน
รัตนา
ต้องเรียกฉันนะ
รัตนา
ฉันปวดหัวกับแกมากนะ
พี่โนดมาแล้วรัตนา
พี่โนดซุ่มยิงอยู่
แม่เปิ้ล
ตื่นเต้นค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว
ใช่
แต่แม่ก็สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ไหนแม่โชว์ผมเร็วโชว์ผม
เวอร์อ่ะลิซ่าก็ลิซ่าเถอะมาเจอจริงๆเป็นไงล่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตื่นเต้นแล้วตอนนี้เริ่มจะถ่ายจริงก็ตื่นเต้นแต่งตัวมาประมาณนี้เบอร์นี้
มาครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่โอ
สี่จะกำลังจะสี่ทุ่มค่ะ
จะสี่ทุ่มแล้วมากำลังจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือถ่ายแม่
ซ้อมหน่อย
ว่าอย่าง
แม่ว่าดีแม่ว่าใช่สวยสับๆไปเลยค่ะลูก เอาให้ปัง เอาให้โป๊ะ
โอเคแปลงแอคนะครับเตรียมเดินถอยหลังนะ
อู้มันเจ็บ ดูอยู่ครับ
แปงดู
ตอนนี้ชุดที่สองแล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าจะมีอะไรนะบอลมีเปียกน้ำใช่ไหมเราก็เพิ่งรู้หน้าเซตเหมือนกันว่าไม่เปียกแล้วเขาคงเห็นความเหมาะสมหน้างานแหละ โอ๊ย
เจ็บเหรอ
เจ็บไม่ใช่เจ็บเท้า
แม่ทำได้
เอาเลยแปงเดินแม่ support แม่อยู่ข้างๆใส่ไปเลย support ลูก
ค่ะบิวนักแสดงหน่อยค่ะ
ว่าอย่างไร ดีแม่ว่า สับไปเลยค่ะลูก เอาให้ตัวสิบสิบสิบเกเวลิเตอร์ นะคะสาวหน้าร้อนต้องใส่เสื้อหนาว จะอ้วนจะผอมไม่ต้องซีเพราะนี่คือยุค real size beauty
ได้เก่งมากแม่
ไหนไหนไหนนี่ดูค่ะ
เราตีความ
อุ้ยสวยอะแม่ สวยอะ
แม่กล้ามากขึ้นอ่ะ
เอ้
ทุกคนคะนี่คือเจ้าของสถานที่ของเรานะคะ ร้าน Tell Us Story นะคะ ทุกคนพี่ตั้มพี่ซีนะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ อยู่พหลโยธินซอย สิบสอง มาได้นะคะ ทุกคนใครฟังเพลงนี้รู้สึกอุ้ยอยากมาแบบ <laughs> ตามรอยมั้ง <laughs> ก็มาที่นี่ได้นะคะ เป็นร้านแบบชิลๆแบบร้านอาหารดนตรี
เที่ยงคืนยี่สิบนะคะ
จริงนะก็เหมือนตอนเที่ยงอะเบรกดาวแตกครับ พลังงานเหมือนเดิมเลย
คนเดียวมั้งมึงคนเดียวแหละ
เมื่อกี้เห็นไปนอนหลับในรถนะครับ
แป้งหันไปดูตากล้อง
เมาลิโพมันนี่
ร้อนเลย
พวกหนูสามคนคือ
ทุกคน
นั่งไม่ได้
ถ้าใครจะจ้างคิดดีๆนะ
บาย
มันไม่น่าลูก
มุก
มุกก็
เกิดเหตุไหมครับฝันหน่อยครับ
สาเหตุคือ
กูเอง กูฉีดอวบเต็มที่ไปหน่อย
เดินเป็นตะคริวค่ะ ได้แล้ว อ่าโอเค เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สภาพชุดโอ้ เอ้ยยังแมวยังแมวหน้าหน้ามันไปลูกเหนื่อยแค่ไหนเก็บไปลูกเอ้ยมันมากเอ้ยไอ้ซีเอาซีเอาเออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
หายใจเข้าก็เฮือเธอ
ทุกคนถึงชุดสุดท้ายแล้ว
เวลาตอนนี้ตีหนึ่งสี่สิบ
เดี๋ยวลองดูนะว่าซีนสุดท้ายจะเป็นยังไง เป็นซีนที่แบบว่านักแสดงทุกคนอะอยู่ด้วยกันหมดเลย เป็นซีนแบบ celebrate
สนุกสนุก
ใช่ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็คือจะไปเชียร์หน้าเซตหมด
โอเคได้ ลุกลุกลุกโย ว่าไงวัยรุ่น เออ
สังขยาหนึ่งสองสาม
สังขยา
มันมากแม่
เจียมเจียมเจียม
อันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
กูเป็นใครแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ director แล้วใช่ปะ
จริง
เลิกกอง
ไปเล่นน้ำที่ไหนมาคะ
ข้าวหุ่นเทวสตอรี่ค่ะ เจวิวสาดน้ำให้คนอื่นแต่ สภาพสาดยังไงอ่ะ
คนนี้ไง
ไม่ได้ตั้งใจทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาตีสามสามสิบสาม MV มันมากแม่ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทีมงานกว่า สามสิบ ชีวิตที่ตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ฝากทุกคนติดตามเพลงมั่นมากแม่ของครอบครัวโปแปงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเต้นแฮชแท็กเพลงมั่นมากแม่ สองพันยี่สิบสอง ในวันสงกรานต์ทางแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ถ้าเต้นแล้วก็ใส่แฮชแท็กนี้แปงกับครอบครัวจะเข้าไปดูนะคะ ขอให้ทุกคนชอบเพลงนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง POPangPopachannel นะคะ จะมาอัปเดตอะไรอีกต่างๆ ให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายมันมากแม่
ดีไม่ไหว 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 ดีดีไม่ไหว มันไม่ไหว มันไม่ไหว
มันมากแม่
เคล็ดไม่ไหว เคล็ดไม่ไหวเวียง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 อีกไม่ไหว ฟังไม่ไหวหัวไม่ไหว
มันมากแม่
แค่ที่ไหน แค่ที่ไหน